สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mitsubishi New Lancer ตัวนี้เป็นปี 2004 ครับ เครื่อง 1.5 4G15 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ เครื่องดีสีสวยแอร์เย็นเพลงเพราะ เกียร์ดีเปลี่ยนนิ่มไม่มีกระตุก เครื่องดีเดินเบานิ่งๆ ช่วงล่างดี สีสวย น้ำมันล้วนๆ ใช้งานได้เลยไม่ต้องซ่อม มีกุญแจรีโมท2ดอกครับ กระจกไฟฟ้า4บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าใช้ได้หมด ภายในเจ้าของดูแลดีสะอาดสะอ้านครับ ดูรถได้ที่บ้านป่าหม้อ ตำบลพระยืน อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านใดที่สนใจมองหารถรุ่นนี้อยู่ ก็สามารถติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว